คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติหรือกสม.ได้ออกแถลงการณ์มีเนื้อหาระบุว่าตามที่รัฐบาลได้อาศัยอำนาจตามประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงในเขตท้องที่กรุงเทพมหานครเข้าสลายการชุมนุมของกลุ่มคณะราษฎรเมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่สี่แยกปทุมวันกรุงเทพ กสม.มีความกังวลและห่วงใยเป็นอย่างยิ่งต่อสถานการณ์การชุมนุมทางการเมืองและการแสดงความคิดเห็นที่แตกต่างกันซึ่งมีความอ่อนไหวและอาจนำไปสู่ความขัดแย้งรุนแรงในสังคมไทย กสม.เห็นว่าการชุมนุมนี้ยังไม่ปรากฏลักษณะที่แสดงให้เห็นถึงการใช้ความรุนแรงจนเป็นเหตุถึงขั้นที่รัฐบาลต้องตัดสินใจใช้มาตรการในการสลายการชุมนุม จึงเห็นว่าเป็นการกระทำที่เกินสมควรแก่เหตุ ทั้งนี้การบังคับใช้กฎหมายจำเป็นต้องคำนึงถึงสิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐานบางประการที่ไม่สามารถละเมิดได้ของผู้ชุมนุมโดยเฉพาะการปฏิบัติต่อเด็กและเยาวชนจึงขอเรียกร้องให้ทุกฝ่ายพิจารณาดังนี้ หนึ่ง รัฐบาลและเจ้าหน้าที่ของรัฐไม่ควรใช้มาตรการที่รุนแรงในการสลายการชุมนุมโดยสงบ สอง รัฐบาลไม่พึงใช้ความรุนแรงต่อผู้ชุมนุมโดยเฉพาะเด็กและเยาวชนที่เข้าร่วม สาม รัฐบาลและฝ่ายนิติบัญญัติควรใช้กระบวนการของรัฐสภาในการแก้ไขปัญหาร่วมกันอย่างจริงจังและให้หลักประกันว่าข้อเรียกร้องของผู้ชุมนุมทุกกลุ่มจะได้รับการพิจารณาเพื่อนำไปสู่การยุติข้อพิพาทโดยเร็ว สี่ รัฐบาลควรเยียวยาความเสียหายที่เกิดจากปฏิบัติการการสลายการชุมนุมทั้งผู้ชุมนุมและเจ้าหน้าที่ที่ได้รับบาดเจ็บจากการถูกสั่งให้ปฏิบัติการ และ ห้า การใช้สิทธิและเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นและการแสดงออกทุกฝ่ายควรเคารพสิทธิมนุษยชนของบุคคลอื่นหลีกเลี่ยงการใช้ถ้อยคำหรือการสื่อสารด้วยวิธีการใดที่สร้างความขัดแย้ง ทั้งนี้กสม.ขอให้ทุกฝ่ายได้ใช้ความอดทนอดกลั้นและร่วมกันแสวงหาทางออกอย่างสันติเพื่อให้ประเทศไทยผ่านพ้นวิกฤตการณ์ครั้งนี้ไปได้ด้วยดี